ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ผัดพริกเกลือ
อินแล้วพออินแล้วคือรอดหนึ่ง
ง่ายๆเลย หรือเอาไปต้มกับมาม่า
เอาไปปรุงต่อได้
กระเทียมพริกไทยน่าจะดีมาก
ก็ได้
ต้มกับมันมีมาเฟียสิลูกเออมัน
ใช่ค่ะอ่าบะหมี่
ถ้ามา
จะเออ
มาเฟีย
ม่ากลับไปนู่นเลยน้องบ่อน้ำปลาเนี่ย
ได้ไหมลูกค่ะ
<laughs> ต้มกับบะหมี่มาเฟียไงทุกคน
อืมไม่
ต้องต้องเอาไปทอดอีกทีนะครับไปไปนี่คือเอาไปทอดก่อนนะใช่ไหม
ใช่
ตะกร้าหมึกสามรสไม่มีค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยว
เกิดเหตุนิดนึง
ไม่มีไม่มี
รอเดี๋ยว
ไป follow อะไรไว้ได้เดี๋ยวเอาไว้ไปซื้อ
มีคนบอกน้องขอนั่ง อ่านี่นี่ฝากช่องได้
ฝากช่องเหรอ
เดี๋ยวเราขึ้นใช่ติดตามช่อง TikTok ได้ค่ะ บ้านหมึกแห้งโมบายนะคะ
บ้านหมึกแห้งหนูติดตามไว้ก่อนนี่
กดในตะกร้าได้เลย
หนึ่งกิโลกรัมก็จะเป็นถุงแบบนี้นะครับเป็นสองถุงอันนี้พอที่ครึ่งโลนะครับหนึ่งโลก็จะได้แบบเนี้ยสองถุง
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ ส่วนอันนี้ก็คือ อันนี้หนึ่งกิโลถูกไหมคะ
อันเนี้ยเนี่ย
อันนี้ครึ่งกิโลหมด
ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลอันนี้
เลยค่ะใช่เพราะว่า
เรามาป้ากันแถมก็เป็นสองกิโลเป็นหนึ่งกิโล
ใช่ได้เนี่ยแล้วก็อันเนี้ยเออแล้วก็เอา
ต้อง
อ่า
ถุงลงถุงชื่อพี่อ้นไว้เลย
อ่า
นั่นแหละ
สั่งแล้วสั่ง
ใช่นะ
นี่นี่อันนี้ใหม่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 
เก็บได้นานนะคะพี่พี่
ไม่เนี่ยเนี่ยคู่เนี้ย
พี่พี่อ้นเก็บไปเลยใส่กระเป๋าไปเลย
ไม่ไม่อันเนี้ยอันเนี้ยไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยนะเออเออ
อ่าเอางี้อ่ะสั่งส่งหม้อก่อนดีกว่าส่งหม้อก่อนดีกว่าเออ
ไม่ต้องมอบ
นี่อ่ะนี่
มันจะได้ดูเป็นพิธีการอ่า
ก็ค่ะมาให้นี่แหละก็ดูคุณตุ๊ก
นี่นะคะนี่นะพี่พี่
พี่อ้น
นะนะ
ทำแล้วให้แม่ตุ๊กส่งมาบ้านนี้ด้วยนะ
ได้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 ให้แม่ตุ๊กส่งเดี๋ยวให้แม่ตุ๊กกลับมา
ทำให้หมดจานเลยค่ะพี่อ้นค่ะ
พอแม่ตุ๊กไปฉีดสเตียรอยด์ที่เข่าแล้วไม่เจ็บเข่าแล้วทำได้
อ่า เก็บนะคะ เก็บได้เลย
แต่แต่ว่า
เก็บได้เลยค่ะ
เขียนเขียนว่าพี่อ้นพี่อ้น
แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องกลับนะครับมอบให้พี่เป๊กเลย
มีอีก ต่อได้เลยค่ะ ใช่ มีมีเอาน้องคนมาให้เยอะ
พี่เป๊กชอบแบบสามรส
ใช่ค่ะ
พี่เป๊กพี่เป๊กเพราะว่าพี่เป๊กใส่มาเฟียได้
อืม
ไม่แม่แม่ชอบสามรสแม่ชอบสามรส
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้มอบพ่ออันนี้มอบพ่อมอบ
ถ้าเป็นตัวแห้งอะค่ะ แนะนำทอดไฟกลางๆ มันจะไม่ไหม้แล้วไม่ขมค่ะ
อือหือ
ของหมดสินเชลแล้วนะคะของหมด
ไม่มีนะคะ
อย่าเพิ่งที่ข้าวมาบอกวางก่อน
ไม่ได้ขายค่ะ
ลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นยังไม่มา
เดี๋ยวมันจะไม่มีของมันจะขายของไม่ได้นะลูก
ลูกชิ้นคืออะไรเอ่ย
พี่
ลูกชิ้นยังไม่มารอแป๊บหนึ่ง
โอ้โหตายแล้ว
อ๋อ ลูกค้าลูกชิ้นมารอแล้ว
เออ
อ๋อเห็นไหมเห็นไหมพ่อชอบ
หนูหนูลูกเออเดี๋ยวขอขอมาวางขายก่อนนะลูกนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวค่อยมอบอีกทีโอ้ตายแล้วไม่เหลือขายอะไรเลย
อ่า ไม่เหลืออะไรให้โชว์เลย
ทำไมคะ ฉันกลัวไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวไม่มีสินค้ามันขายไม่ได้
เขียนชื่อ
สองร้อยห้าสิบบาท เลิศเลยล่ะเลิศ
คันนิ้งคันนิ้งยืมปากกาหน่อยจ้ะ
ใช่
อ๋อทำตำหนิเหรอจ๊ะ
เขียนว่าพี่อ้น
ใช
อ๋อพี่อ้น
ก่อน
่
อ๋ออ่ะโอเคจะได้ไม่งงแต่ขอขอวางขายก่อนเนาะแป๊บนึงโอเคขอบคุณ
ค่ะ ใช่
ขอบคุณครับ
ย้ำราคากันอีกรอบดี
ย้ำอีกสักหนึ่งรอบครับราคาเป็นไงฮะ
สองนาทีก็ได้นะ
ใช่ค่ะถ้าเป็นตัวหมึกแห้งนะคะราคานะจะเริ่ม
อ่ะอีหนูเขียนผิด
เชื่อพี่มันขึ้นอยู่เนี่ย
ที่ อ่าเก้าแปดสิบเก้าบาทเอ้ยเดี๋ยวนะ
อันนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่อ่าอันนี้เป็นกระตอยต้มค่ะเดี๋ยวนะ
อืม
ล้างนิดนึงล้างนิดนึงถ้าอยากล้าง
เดี๋ยวนะคะ
อันนี้ถึงไหน
นะล้างนิดนึงเนาะถ้าล้างก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ ล้างก็ได้ไม่ล้างก็ได้แล้วแต่เลยใช่ค่ะ
ไม่เป็นไร
ถ้าใครแบบว่ากลัวเค็มมากก็อ่าให้ล้างได้นะคะ
อืม
ถ้าเป็นหมึกแห้งนะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ จะอยู่ที่ เก้าสิบ บาทค่ะ ถ้าใครยังได้ราคานี้อยู่ให้รีบกดนะคะ
จ้าหนู
อ่า
แล้วก็ สองร้อยห้าสิบ กรัมจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ครึ่งกิโล สองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ หนึ่งกิโลอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ บาท จากราคาเต็ม ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ส่งฟรีด้วยพี่ๆส่งฟรีด้วย
เขาส่งฟรีด้วยส่งฟรีด้วย
ใช่ค่ะ รอของประมาณ สองถึงสาม วันเท่านั้น
นี่เขาบอกหมึกปากน้ำอร่อยจริง
ส่ง
อันนั้นอ่าราคา เก้าสิบเก้า บาทค่ะ
เก้าบาทห่อนี้เท่าไหร่
อ่าตัวที่เป็นหมึกกระตอยต้มใช่ไหมคะสักครู่นะ
อีหนูอย่าถามเร็วสิคะมันเลิกลักไปหมดแล้วค่ะอันนี้ค่ะ
สอง สองตะกร้า มันต้องรีบดูนิดหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าค่ะพี่พี่อ่ะ
เออ
อ่า
เดี๋ยวนะคะ น่าจะเป็นครึ่งกิโลตัวนั้นนะคะสามร้อยยี่สิบค่ะ
อืม
เก็บได้นานเลยใช่
หนูดูในตะกร้าเอาลูก
ได้เลยได้เลยค่ะ แม่แม่ขาเนี่ยซื้อครึ่งกิโลสามร้อยยี่สิบถ้าแม่แม่ไปกินตาม
อ๋อนี่คือนี่คือ
สามร้อยบาท
เฮ้ย
ค่ะ
ดีใจอ่ะ
เราจะบอกว่าถ้าตัวเนี้ยถ้าหมึกกระต่อยต้มแม่แม่ไปกินเมนูหมึกตามร้านอาหารเนี่ยจานละสองร้อย สามร้อยแต่แม่ซื้อของหนูในถุงเดียวสามร้อย สามร้อยยี่สิบแม่แช่ตู้เย็นกินแบ่งได้เป็นสิบสิบจานสิบสิบเมนู
ใช่แล้วบางทีนะแม่แม่แช่ตู้เย็นนะบางทีแม่ลืมลืมไปเลยสามปีแม่ก็ลืมเอามาทำกับข้าวแม่ลืมไปเลยยาวไปเลยก็ยังเอามากินได้แม่
คุ้มมาก ลืมแล้ว อ่าเก็บลืมเก็บลืมเลย
เมื่อกี้แม่เขาน้ำจิ้มมาให้เขาบอกว่าน้ำจิ้มแซ่บๆแบบนี้
อาชิม
อื
ใช่
ทานด้วยกันกับปลาหมึก
ม แม่ ดี
ดีเป็นไง
ใช่ค่ะน้ำจิ้มจะอร่อยเลย
แถมไปไหมลูกไม่มีแถม
ใช่ไหม
มีแถมไม่มีค่ะเพราะว่าเพราะว่าคนกวนกวนไม่ไหวแล้วเข่าอักเสบแล้วค่ะ
ไม่มี
คนกวนตอนนี้ไม่มีศอกเหลือแล้วค่ะศอกหายไปเลย
ตีเหรอเลยเนาะ
ไม่ใช่กวนกวนน้ำจิ้ม
พ่อ
กวนน้ำจิ้ม
พ่อมาแล้วค่ะ
กวนน้ำจิ้ม
อร่อยอ่ะกินอยู่ไม่ได้อ่ะ
แรกๆก็แถมอยู่ค่ะหลังๆกวนไม่ไหว
เฮ้ย ดูดู คือดูสีก็รู้แล้วพี่
ใช
จริงๆ
่
เนาะ
เอาไปลองไหม
ลองดูครับพี่พี่อ้นเอามาแล้วพี่อ้นเอาไปแล้วต้องลอง
เออต้องลอง
อีหนูพี่ไม่ใช่เป็นคนที่ว่าพี่ไม่ได้เป็นคนมาหิวกระหายของฟรีอะไร
ผมมีให้เช่า หนูมีให้ยืม
เออ
ไอ้หนู
หึ
เอาไปบ้านหนูไม่ไม่
ใส่กระเป๋าสิ
เอาไว้นี่
แม่ไม่ถนัดหวานเท่าไหร่ลูก
อ่า
โอเคไม่ไม่มันจะไม่หวานจะแซ่บมาก
เอ๊ะ
โอเคโอเค
แต่มันจะช่วยส่งให้กินหมึกหอมกว่าเดิมด้วยค่ะพี่อ้น
จ้าเดี๋ยวเอาไปแน่นอนไม่ต้องห่วงนะอืม
นี่
เอางี้ขณะ
อืม
อร่อย
รอให้ทุกคนกดตะกร้าเราให้น้องร้อง
น้องร้องเพลงน้องอะไร
ได้